เกวลิน บ่อคำ หรือน้องของขวัญ หนูดีใจ๋ขนาดเป๋นอย่างยิ่งตี้ได้เป๋นตั๋วแทนของเปื้อนๆ จั๊นอนุบาล 3 มากล่าวความฮู้สึกวันแห่งความสำเร็จนี้ เริ่มแรกในจั๊นอนุบาลเฮามีเพียงทักษะต่างๆ เล็กน้อย แต่ต๋อนนี้เฮาเติบโตขึ้น บ่ใจ้แค่เพียงร่างก๋ายและส่วนสูง เฮายังพัฒนาความฮู้ต่างๆ จากก๋านอ่านและก๋านเขียน ได้เรียนรู้ภายในห้องเรียนและภายในนอกห้องเรียน หนูกึ๊ดว่าบ่มีสิ่งใดตี้เฮาเยียะบ่ได้ ต๋อนนี้เฮาจบจั๊นอนุบาล 3 แล้ว พร้อมตี้จะก้าวขึ้นสู่ประถมศึกษาปี๋ตี้ 1 ต่อไปเจ้า พวกหนูขอขอบคุณคุณป้อคุณแม่ตี้คอยสนับสนุนหื้อมาศึกษาตี้โรงเรียนปัญญาวัฒน์แห่งนี้ และขอบคุณคุณครูตี้คอยสั่งสอน หื้อความฮู้และประสบก๋ารณ์มากมาย พวกหนูสัญญาว่าจะเป๋นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณ